สวัสดีครับองอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นรวยไม่หยุดปีสามห้านะครับอ่ะองค์นี้เป็นทองแดงบล็อกธรรมดานะครับเขาจะมีมีเม็ดไข่ปลาตรงนี้สองเม็ดเห็นไหมครับ แล้วต่อโค้ดตรงเหนือศีรษะท่านนะครับ จะมีเส้นครอบกับคล้ายวงพระจันทร์มีทุกองค์นะครับอ่าแล้วก็ตัวตัดเห็นไหมครับนี่ตัวตัดบล็อกธรรมดานะแล้วตรงหางนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับ แล้วฝั่งนี้จะมีก้อนเนื้อเกินอ่าถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ดูกันเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับมีเม็ดไข่ปลาสองเม็ดนี่ผิวท่านจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมต่อโค้ด อ่าเห็นไหมครับ อ่าเป็นเส้นพระจันทร์ครอบเลยนะครับนี่มีทุกองค์นะนี่ครับอันนี้เขาเรียกผิวเดิมนะครับ ผิวเดิมธรรมชาติ อ่านี่จำหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะนะครับนี่ โอเคด้านหลังนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับเขาจะมีเนื้อเกิน นี่ ผิวท่านจะเป็นลมมันปูนะครับ ผิวท่านส่วนมากเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่าโอเคนะตัวตัดนะครับเหรียญสุดท้ายจบที่ตัวตัดนะ เห็นไหมครับนี่ ตัดขาดเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงเก้านาฬิกานะครับ อ่า เนื้อทองแดงนะครับบล็อกธรรมดาตัวตัดบล็อกธรรมดานะนี่เอามาตัวตรงหางนะครับ เห็นไหมครับ ปลายหางมีบ้าง อ่าโอเคนะนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้างๆอ่าโอเคครับ ฝากกดติดตามฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ